จะมีเข็มทิศนำทางอีก สาม อย่าง shade tint tone น้ำเงินเหลืองแดง ความเข้มของสีจางลงเข้มขึ้น ความสว่างหรือความมืดของสี สีโทนอุ่นโทนเย็น หรือที่เรียกว่า temperature psychology จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงเรื่อง color wheel ใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องสีทั้ง สาม ขั้น ก็จะมีเข็มทิศนำทางอีก สาม อย่าง ก่อนหน้าที่จะเป็น shade tint tone เราขอพูดแทรกอีกนิดนึงก็คือจะเป็นเรื่องของ hue สีแท้ๆของสีนั้นเลย เช่นสีน้ำเงินเหลืองแดง saturation ก็คือความเข้มของสีเหมือนปรับความเข้มของน้ำซุปอาหารอะไรสักอย่างที่ทำให้จางลงเข้มขึ้น value value ก็คือความสว่างหรือความมืดของสีที่สามารถแบบเปิดไฟให้สว่างหรือหรี่ไฟให้มันมืดลงเฉดเนี่ยก็จะเป็นสีนั้นๆผสมสีดำเข้าไปทำให้สีดูมีความเข้มขึ้น ส่วน tint ก็จะเป็นสีนั้นๆผสมสีขาวทำให้สีนั้นมีความอ่อนลง ส่วนโทนจะเป็นสีนั้นๆที่ผสมสีเทาทำให้สีนั้นมีความละมุนมีความนุ่มขึ้น ที่เราพูดถึงอ่ะก็คือพื้นฐานเรื่องสี เมื่อเราเข้าใจเรื่องพื้นฐานสีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาแบ่งกันยังไงบ้าง การแบ่งกลุ่มของสีที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีก็จะเป็นสีโทนอุ่นโทนเย็น หรือที่เรียกว่า temperature psychology เราจะลองยกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างเช่นเวลาเราเข้าไปนั่งร้านกาแฟที่ Starbucks รู้สึกว่าอยากนั่งนาน อยากนั่งชิล อยากนั่งผ่อนคลายค่อยๆจิบกาแฟใช่ไหม เพราะว่าร้านที่อยากให้ดูผ่อนคลายเนี่ยเขาจะใช้สีโทนเย็น โทนที่ดูสงบอย่างเช่นพวกสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วอาจจะมีประกอบด้วยไม้ทำให้ดูสบายตาสบายใจเพิ่มขึ้นมานิดนึง ส่วนร้านแมคโดนัลล์เนี่ยก็จะเป็นสีโทนอุ่น จะใช้พวกสีเหลือง สีแดง สีส้มเข้ามาทำให้เราดูกระตือรือร้น กระฉับกระเฉง ดูแบบเหมาะกับที่เป็นฟาสต์ฟู้ด แล้วก็อย่างพวกโรงแรมหรูๆ ใช้สีโทนเย็นเป็นหลัก ซึ่งอยากให้เข้าไปแล้วดูผ่อนคลาย อยากให้เข้าไปแล้วดูแบบฮ่ายฉันสบายจังเลยที่ได้อยู่ที่นี่ดูสบายตาสบายใจ แล้วก็อย่างเช่นพวกห้องของน้องๆเด็กๆเนี้ยก็จะใช้สีโทนอุ่น เพื่อให้แบบกระตุ้นการเรียนรู้กระตุ้นการมองเห็น เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของสีเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อคลิปหน้าเลยนะ ว่าจะจับคู่สีกันได้ไงบ้าง